นี่อุ้ยเป๊ะมาก เป๊ะเกินว้ายหมามาช่วยด้วย พี่
มาจากไหนวะเนี่ย
พี่หมามาแอะ อ้าวฉันโดน อุ้ยทำไมเป๊ะจังละครอบอ่ะ
ไงชอบเป๊ะเปล่า มันเป๊ะอยู่แล้ว
เออ อีหมามาอีหมามา
เฮ้ยมีมีบิง
เฮ้ยเอาดิ ๆ ๆ
นี่ เป็นไงล่ะ ทำได้ไหมล่ะทำได้ไหมล่ะแบบเนี้ย ใครที่รู้ว่าตัวเองหน้าตาดีหุ่นเสี่ยวมากลางหน่อยจ้า นี่สวยมากสวยมากไปหมดอ้ายฟิน
เราสวยมาก
เธอมันฟินมาก
ตบแม่งเลย
อุ๊ยฟินมากเมื่อกี้ เกือบเสร็จเลยนะถึงจุดสุดยอดได้เลยอะแจ๊บแมว
ไง ร่างไหนมันสวยแต่ทำไมดูดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่เพราะชุดนะอีบานๆออกมาเลยนะ
เนี่ยเหรอ เธอแต่ดูดูสิ ดูดีๆนะ นมย้อยมาก
ไม่ย้อยเหรอครับเป็นไม่ย้อย
ดู นมย้อยมากเธอจริงๆต้องแบบ คือใหญ่เกินมันก็ไม่สวยนะคะอยากเป็นแบบพี่เกดเหรอ
ไหนไหนหันมาดิแบบว่าเดินขึ้นแล้วก็เดินลงอ่ะ
เดินขึ้นแล้วเดินลง
เออ
ไหน
ก็ยานจริง
เห็นไหมล่ะมันอยู่ต่ำไปต้องสูงขึ้นนิดนึง แล้วก็เล็กลงอีกนิดนึงอ่ะจะกำลังดีอันนี้มันใหญ่เกินมาเลยดูย้อยอ่ะ
จริง ๆ นางแบบไม่ต้องมีไซส์ใหญ่มากก็ได้นะ ไซส์ใหญ่แล้วมันจะไม่สวย
สวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวปาบานะคะตอนนี้มา ลองอวตารใหม่เออหมุนสวยๆเป็นแม่สาวหูแมวตีนแมว นี้มีห่างด้วยห่างทะลุกระโปรง คือมันดูสวยนะแต่ด้วยความที่หุ่นมันหุ่นมันแปลกๆอ่ะ แต่โคนอสก็ปรับมานะคะแม่เฮ้ยตายเลยนะบนนะเฮ้ย ตายไหมเนี่ยโดนกระชากแฟตเอ้ยถอยถอยถอย
เรดวูดไม่ลดเกราะนี่ ท่าหนึ่งอะ
ไม่มันมันมันลดเกาะแต่อะไร
ใช่ไหม
ถ้ามีกันเวทจะไม่ต้านเอออะไรสักอย่าง งงเหมือนกันอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจ แต่เอาตัวรอดได้อยู่มั้งโคนอสกระโดดหนีได้อยู่นี่
โอ้โห skill สองที่จะจัด <chuckles>
ร้อนดีเลือดแบบ
มันปามาเมื่อกี้รีเลยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะตึ้ง
มันปรับมาไงทำให้ต้นเกมเล่นได้
เออ
นั่นนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่โกง โกงแบบต้นเกมนะโกงขึ้น
น่าไปเจอสายโป๊กอะไอ้พวกโป๊กโป๊กทั้งหลายอะอัพสองนำไปเลยอะ ตึ้งตึ้งรัว
เออ โอกาสติดเท่าเดิมแต่เหมือนจะรีเยอะขึ้นปะถ้าอัพเยอะ
อ้าวไหนบอกจะสกิลทางเดโว
โอ้ ไม่ skill ไปก่อนที่อันนั้นแล้วไง เอ้าฉันได้คิวว่ะ ตีเลยนะ
เลือดรีโคตรเหี้ยเลย
เออ เวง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 
ติดสตันติดตันติดตัน
เออ โดดได้ไหมเออ
ไอ้เชี่ยเหี้ยจัดเลย
<laughs>
แล้วติดตันอย่างง่ายอ่ะ
โอ้ แป๊บนึงนะยังไม่ถึง เอ้ยอะไรของมันอะ บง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 ตีเออ
มานาไม่พอ
เฮ้ย
ครอบหน่อย
ตีรถทิ้งดีกว่า ถ้าครอบเออช่วยตีได้อีกหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ นี่อุ้ยเป๊ะมาก เป๊ะเกินว้ายหมามาช่วยด้วย พี่
มาจากไหนวะเนี่ย
พี่หมามาแล้ว มาจากไหนยังไม่ทันเห็นด้วย เอาได้ไหม โดนปั่นโดนป่วนจังเลย
เอาดิ
มันไม่เอาอ่ะ
มาดิมาดิเนี่ย โดนมาเลยไม่ต้องโดนหรอกแค่หนึ่งสองให้โดนอ่ะเออ
ได้ไหม เออ
เนโวกินเห็ดมากลางเมื่อกี้
เอาขอโทษจ้า
ไม่ไม่ไม่หมายหมายถึงมันยังอยู่กลาง
อีหมาเนี่ยมันมาหากูใช่ไหมเอ้ยระวังไปหม่อนเดโวอยู่ เอาดิตันได้ไหม เออ ว้าย
โอ้ย
ฉันไม่มี skill เธอ
เฮียแน่โดนตบ อ๋อ เป็นไรไม่อู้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 เฮียเสียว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 ตอนซอย
อุ้ยไม่ถึง มันไม่ถึง
เสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
ถ้าถึงนะกูออกเพิ่มระยะก่อนเดี๋ยว
เฮีย เมื่อกี้เสียวมากเมื่อกี้มันจะตบอยู่แล้วเห็นปะกระโดดพอดีเลย
<laughs> เออ มันง้างแล้วว่า
เฮีย
คนออสระวังนะคะ
เสียวไปอีก
เดโวมันจะฮุกออกอะดิรอซ้อนก็ได้นะเคนมันชี้ไปอะ
โอ้ยนี่ไง อ้าวฉันโดน อุ้ยทำไมเป๊ะจังละครอบอ่ะ
ไงเข้าเป๊ะป่ะ มันเป๊ะอยู่แล้ว
โอ๊ย
เออ
อันติเพิ่งดีเมื่อกี้เสร็จตอนตายพอดีเลยเฮีย
เธอเป๊ะเกินอ่ะครอบอ่ะ อุ้ยฉันรักโคนอสแบบนี้ฉันไม่เคยเจอ
ใช่ไหม
มึงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เออกูได้รูนอ่ะกูได้รูน
ว้าย ฉันขอตัวก่อนนะคะ เอาไหม
มาก่อนเลย
โอ้ oh my gosh โอ้จะโดนกัดช่วยด้วยโอ้ โอ้ยโอ้โห skill สองแม่งตันนานจังอะ
โอ้มันแยกร่างอ่ะ
คือแล้วทีมเราไม่มาเลยหรือยังไง เธอคิดดูนะแล้วฉันน่ะฉันเป็นแมวอ่ะแล้วมันเป็นหมามันขย้ำคอฉันทีเดียวฉันก็ตายแล้ว พี่ดอก มีครอบมีอะไรไหมคะเอาได้ปะเฮ้ยมันมันมีเฮดมันมีเฮด ถ้าจะเอาต้องครอบ นี่เป็นไงสวยขนาดนี้น้อง
ไป
เออ เออ
ว่า Behold my power
ไวแค่ไหนล่ะ ไวแค่ไหนก็แพ้ครอบ ได้ค่ะเมนปะเมนปะชนะเมนไม่ดัดปะ
มีเบอร์
เอออีดอกเพิ่งเคยเล่น
นางลงล่างนางลงล่างเห็นแล้วใช่ไหมนางวิ่งไปแล้วนะ
<laughs> ก็มาติกูรอรับเลยนี่ เอาไหมล่ะเนี่ย เฮ้ยมันตบฉัน โอ้โอ้
โอ้
my gosh
โอ้ยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ด้วย
โอ้บัดโอ้บรเย่เบบี้ตายอยู่ดีอะสตันให้ก่อน เออ ตันมันตันมัน skill หนึ่งวิเล skill หนึ่งเออโลดโลดโลด เออ แล้วมันก็จะรวมร่างแฟบ มันก็ตันเธอแล้วเธอก็ตันมัน
อืม ไม่ได้ เยอะเกิน
ยายยายคนนั้นนั่น
ฉันว่าทัน
น่าจะวิ่งอ้อมไปทางนู้นเลยอะเข้าเลนไปนู่นอะเออ
เออไปทางขวาเนาะว่าปะ อาจจะจุกเลิศอยู่ถือว่าจุกเลิศอยู่
เออ เอามันดีนะเออ
เออชอบชอบอันนี้ชอบ เฮ้ยแต่เวลาแบบว่าแยกร่างอ่ะมันไม่ได้ดูบางลงเลยเนาะคือแบบว่าเหมือนถึกกว่าเดิมด้วยซ้ำยังไงไม่รู้อะ
ให้มัน มันปรับมาไงไอ้พวก อะไรนะค่าสถานะต่างๆอ่ะยังอยู่เท่าเดิมเมื่อก่อนมันลดไง ฉันลืมฉันลืมฉันจะพูดอะไรเธอระวังนะ ว้ายน่ากลัวมากอุ้ยใบหมอนจะตายแล้วไม่ไม่ให้ตาย
โอ้ เนี่ยก็กะว่าจะใช้แต่มันหมดอะมันเพิ่งดาวเสร็จพอดี
โอ้ไม่หมอนนะ เออได้นะบนได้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  ได้หน่อยเถอะ อืมฆ่าตัวตายไปแล้ว อ่ะแต่ร่างได้โอ้ย คือมึงบวกพร้อมกันสามเดือนกูงง กูแยกประสาทไม่ออกแล้วตอนนี้ อู้
อื้อฮือ
อื้อหือนั่นน่ะหน้าตายปะ
น่าตายจัด
ฉันไม่มีรีมานาแล้วนะฉันเปลี่ยนไปแล้ว
นั่นคือไม่มีแบบว่าเจาะวงเจาะเว้ยไม่มีหาอะไรเลยนะน่ะ แรงชิบหายเลยเนาะ
ก็ไม่มี
Midas อะ
เออ skill มันแรง
แม่ง
อีหมามาอีหมามา
เฮ้ยมีมีบิง
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
นี่ เป็นไงล่ะ ทำได้ไหมล่ะหึทำได้ไหมล่ะแบบเนี้ย <laughs> อีบนนะยังไงเดดวูดไปสารสารแหน่กลางไหวเนาะฉันไปแอบแอบตีเดดวูดก่อน อุ้ยเดดวูดกินอันนั้นเลือดเต็มเลยอะ
อืม
ฉันเนี่ยอะไรบอดฟ้า
เราปักวอร์ดใกล้มันมากเออนั่นแหละอีวอร์ดฟ้าน่ะ
เอาเหรอ ฉันจะดูตรงกลางเลนนี่ไง ฉันก็เลยปัก
อ๋อ
เออไม่รู้ว่า
โอ้ยเหี้ยเอ็นอยู่
ฉันไม่รู้ฉันไม่ผิดแล้วก็ไม่ชอบให้ใครว่าฉันผิดด้วย
อ้าวฉันไม่ได้บอกว่าเธอผิด ฉันแค่บอกว่าใครมันปักวอร์ดใกล้ฉันจังเลย
รีเจน
เก็บเก็บเก็บ
Regeneration กำลังไป
ฉันไม่ชอบความคำว่าคุ้มค่าฉันสนใจแต่คำว่าเลอค่า กำลังไปจะถึงแล้ว ใบหมอนเอามาใบหมอนเอามา เด็กตันต่อได้ไหมเลิศ ใครที่รู้ว่าตัวเองหน้าตาดีหุ่นเสี่ยวมากลางหน่อยจ้า นี่สวยมากสวยมากใบหมอนอ้ายฟิน
เรามันสวยมาก
เธอมันฟินมาก
ตบแม่งเลย
อุ๊ยฟินมากเมื่อกี้ เกือบเสร็จเลยนะถึงจุดสุดยอดได้เลยอะ
ไง
สวยว่ะ
แบบว่า แบบว่าเล่นบิงกับเขาบ้างก็ดีเหมือนกัน
เออ
แต่ฉันไม่ชอบบิงเลยอะฉันฉันนิ้วแบบว่าฉันนิ้วไม่ทันอะ
เลิศอ่ะ
บิงแล้วมันชอบแบบเหมือนแบบนิ้วดีเลย์
ฉันเข้าใจยิ่งถ้าฉันเล่นตัวที่แบบมีกระโดดอะอย่าง Midas อะถ้าออกบิงอีกก็คือกูงงไปหมดแล้วนะทีเนี้ย คนอื่นเขาเล่นเขาออกกันนะบิงอะมันเล่นง่ายแต่ฉันไม่ออกฉันงง
เออ
เราแอบไหมเราแอบ
แต่เราแบบว่าต่อสตันกันได้เลิศเวอร์
ว้ายระวังว้าย กูโดดไม่ได้กูโดด
โอ้ยพี่หนูทำได้แค่นี้มันไม่ถึง
โอ้โฮ
โอ้
เออฮะ
เครียดเต็มไปหมดเลย
แล้วอาเชอร์ไม่มา ออกเสกไหมเราก็เปิดมันก่อนดิ
เออ มิงไปฝึก
อืมฮารุฟึบ อุ๊ยเคยดูไหมอะ
เครียด <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่ทัน
<laughs> เธอเธอรู้จักไหมอะอะไรกันฮารุฟึบ
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักอะไรเฟื่องๆไม่รู้จัก เครียดแก่ชิบหายเนี่ย
อุ้ยบนโดนหรือเปล่า ระวังขึ้นไปเยอะมากกำลังวิ่งตาม โหถึกชิบหายลีนั่น
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณน็อตคุณเลิศ
เอ้ยระวังระวังใบหมอนไอ้
โอ้
เดดวูดอยู่แถวนั้น
โอ้ย
สามสี่ตัว
เออ
แม่ง
บอกอยู่ว่าเดดวูดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปโดนมันตบอีก
อืม
อ้อเธอฉันไม่มีตะกิวแล้ว
อืมกระโดดสวนไปเลยสิคะ
นี่แน่โอ้โหตันโดน
เอ้าโดนด้วย ตัวอะไรวะน่ะ
เดดวูดเดดวูดมันวินวอล์ก ระวังมันมีเดดวูดเดดวูดไล่ล่าแล้วนู่น ได้ไหมโอเค เฮ้ยล่าง
เออ
ฉันเป็นสัตว์อัญเชิญของเธอหรือเปล่า อุ้ยหูแมวสุดแกร่งปะ ที่เธอชอบดูเรื่องอะไรนะสายพันธุ์สุดแกร่ง
สุดแกร่ง
เออบีทเทมเมอร์อ่ะ
ไอ้มีเทมเมอร์
เออนี่ไงฉันนี่ไง ว้าย
เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะ อืม
เธอแล้วฉันไม่มีวาปะ
เฮนนี่อยู่แถวๆนี้เมื่อกี้ฉันเห็น skill มัน
ไหนอยู่ไหน
แถวๆเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน
ว้ายโดนมาพอดีชิบหายละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉัน skill ฉัน skill เออช่วยกันตีช่วยกันตีเออ
เฮ้ยฉันจะฉันจะแบ่ง damage เองเออ
เป็นไงล่ะ ช่วยกันแชร์ damage ฉันฮิวได้นะนี่ตัวฉันนะเป็นไง มันเป๊ะ
ยากมาก
ไงล่ะสายพันธุ์สุดแกร่ง <laughs> อีดอกเบียวการ์ตูนวะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องยืนคู่กัน นี่
ใช่ฝั่งนู้นตายหมดเร็วที่สุดก็ไม่ก็ไม่ทันอีพีด้วย
ฮิว เออ โอเคไปแล้วนะ อุ๊ยเรามีบิงหมดทุกคนเลยนี่ว่าเลิศนะ
ฉันว่าเยอะ
ฉันต้องการให้พวกมันมาอยู่ในคอลเลกชันของฉันเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวว้าย โอ้เขาขังเลยนะเขาขังเลยนะ
อ๋อ
โอ้ยโดนตบอุ้ยโดนก่อนเลยอะ ฉันโดนตบก่อนเลยอะช่วยด้วย มีไหมมีมีครอบไหมมี เออ
โอ้อาเชอร์เล่นเอ๋อมากเลย
ตบ ตบ เออ อีนั่นอีนั่นเอาให้ตายเอาให้ตายทีเดียว เออ คือหมา
แบบว่าเม้มเอาหนูสุดอะ
หมาสตันฉันไม่โดน
อีเคน
แม่งอีเดดวูจะมาตบกูอีก
ไปหนูโดนต่อเลยอ่ามิงเมากูเลยนะ
เอาเถอะ เอาเถอะ ถ้าจะเล่นกับกูขนาดเนี้ย เอาเถอะ ให้โคนอสเกิด ลืมชื่อว่า เอาอ๋อโดดใส่เขา เออ เออ เคนบอกกูเอาโคนอสไม่ได้กูเอาอีตัวหลังก็ได้อ่ะกูฮิวตัวปลอม เอ้า เฮ้ย ไปอีกแล้ว เออ ตัน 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 ตันแล้ว เออ ตีตีอุ้ยมันแบบใจเย็น อ่ะอ่ะไม่รัด ไม่รัด เออทำไมมันเถื่อนจังวะโคนอสเนี่ย
ก็จริง
เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยต้นเกมอะ
โห มันงั้นก็มันก็เกิดไวดิ อะไรวะนะ เอ้ย เอ้ย คือทุกอย่างอัพอย่างละขั้นมันก็ได้ผลเหมือนขั้นสี่เมื่อก่อนนะเนาะ
อืม skill สามนี่ตัวโกงเลยต้นเกมอะ
ไอคอนตันน่ะเหรอ
ก็คือไม่ต้องเน้นแล้วอะเน้นสองแทนอะให้เด้งเลือดแบบยืนเลนไหวอะ
อืม เออ มันก็จะยืนเลนทน
เพราะ skill สามเราเอามาเพื่อ stun เฉย
อัพเยอะมันได้ damage ปะ skill สามอะ
ๆใช่มันได้แค่ damage แล้วมันไม่ได้ stun นานขึ้น
โอกาสก็เท่าเดิมนี่ใช่ไหมล่ะ อุ๊ย ใบเธอมีคาถาฟ้ายังเดี๋ยวฉันออกให้อีกอันหนึ่ง
เออขอบคุณค่ะ
มันมันจะเวอร์เกินไปไหมถ้าฉันออกคาถาฟ้าสองอัน ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าฉันเล่น Midas เก่งมาก
เก่งมาก
อืม
เล่น Midas ไม่ได้ฉันตันไม่โดน
ฉันตันโดนเพราะฉันเก่ง อ้าว จบแล้ว อุ้ยหมด assist ให้โคนอสก็ได้โคนอสแบกตอนเนี้ย อันนี้คือของที่แต่ละคนออก
อาเชอร์มั่นเป็นอะไรกับเขาอ่ะอ๋อเขาฟาร์มได้อย่างเดียวอี
โอ้ยโคนอสของมีแค่นี้เอง เก่งจัง คือทำไมมันดูเก่งจัง
อุ๊ย สวิตเมทมันแพงมากเลยนะ